สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเมีย จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ปีมะเมียครับ ปีมะเมียก็คือม้านะครับ ม้าไม่เคยรอให้ใครบอกทาง เพราะมันรู้ว่าถ้าอยากไปถึงเป้าหมายต้องวิ่งเอง และคุณนะครับ คนที่เกิดปีมะเมียเนี่ย ในเดือนสิงหาคมนี้ คุณจะได้วิ่งออกไปหาเป้าหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิ่งไปหาฝัน วิ่งไปหางาน วิ่งไปหาความรัก แล้วเส้นชัยบางอย่างที่คุณรออยู่ ก็จะเริ่มมองเห็นลางๆแล้วครับ ในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอน แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่มาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่าครับ ดวงด้านการงานครับ เขาบอกว่าคนขยันอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายถูกไหมครับ เดือนนี้หากคุณขยันคุณจะได้เปรียบครับ โอกาสมาเพราะคุณใจสู้ เพราะคุณไม่เคยถอยไม่เคยท้อแท้ครับ เดือนนี้ดวงการงานโดดเด่นมากๆครับ ในแง่ทำมากได้มาก ใครที่ขยันต่อเนื่อง ผลลัพธ์จะเริ่มชัดแบบไม่ต้องอธิบายเยอะครับ มีเกณฑ์จะได้งานเสริม งานนอก หรือโปรเจกต์พิเศษครับ ที่สร้างชื่อเสียงและสร้างรายได้คุณได้เป็นกอบเป็นกำเลย ท่านที่ทำงานประจำครับ ผมฝากระวังปัญหาเล็กๆน้อยๆครับ จากการพูด จากการสื่อสารครับ หรือคำพูดที่พูดไม่ตรงกับใจนะครับ แต่ถ้าคุณนิ่ง นิ่งให้พอ นิ่งให้เป็นเย็นให้พอ พูดชัด ตรงไปตรงมาครับ คุณจะผ่านไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ปลายเดือนนี้ครับ คุณอาจมีข่าวดี เรื่องการปรับยศปรับตำแหน่ง หรือเปลี่ยนทีมงานนะครับ การเปลี่ยนทีมนี้จะทำให้คุณสบายใจขึ้น จะทำให้คุณทำงานมีความสุขมากขึ้นครับ ส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ ได้เวลาแล้วครับที่คุณต้องปล่อยของสักทีในเดือนสิงหาคมนี้ สินค้าอันที่จะเริ่มขายออก สินค้าอันที่ใช้คำอย่างนี้ครับ สินค้าที่ไม่ค่อยขายออกอ่ะ สินค้าที่ขายไม่ค่อยได้ เดือนนี้นะครับ จะเริ่มขายออกแล้ว แต่คุณต้องปรับในเรื่องของภาพลักษณ์ เช่นรูปสินค้า หรือนะครับ ที่สำคัญเลยนะ ผมย้ำเลยนะครับ การตอบลูกค้า การตอบไม่ว่าจะเป็นช่องแชท call center โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ยต้องตอบให้เป็นมืออาชีพนะครับ ตอบให้เป็นภาษาบริการนะครับ คำพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเป๊ะอะไรไปทุกอย่าง แต่เวลาคนฟังนะครับ เราจะรู้สึกว่าเขาเต็มใจที่จะบริการเราหรือเปล่า นะครับ อันนี้ผมฝากไว้นะครับ เวลาเราไปใช้บริการไม่ว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะรู้เลยว่าต่อให้คำพูดประดิษฐ์คำมาสวยแค่ไหน แต่เราฟังออกครับว่าเขาเต็มใจบริการหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณเต็มใจบริการ เต็มใจ service เต็มใจอธิบาย เต็มใจทำทุกอย่างเนี่ยนะครับ ให้กับลูกค้า ผมบอกเลยว่าลูกค้าจะติดใจ แล้วคุณจะขายดิบขายดีครับ ส่วนท่านไหนที่เป็นอาชีพอิสระนะครับ เป็นฟรีแลนซ์ทำงานออนไลน์นะครับ เดือนนี้สายงานบริการนะครับ งานครีเอทีฟและคนที่ใช้ตัวตนนะครับ เช่น ยูทูบเบอร์นะครับ งานจะ peak งานจะดีนะครับ จะมีคนชวนไปร่วมงาน ไปร่วมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ tie-in สินค้าหรือพูดถึงคุณในวงกว้าง พูดถึงแบบไม่ตั้งใจ และจะทำให้คุณดัง ทำให้คุณมีงานเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ ส่วนดวงด้านการเงินครับ เดือนนี้เงินไหลเข้าแรงมากครับ แต่อย่าลืมกันเงินสำรองไว้บ้างนะครับ เพราะว่ารายรับในเดือนนี้ค่อนข้างดีครับ โดยเฉพาะใครที่หาเงินจากแหล่งหลายแหล่ง หาเงินหลายช่องทางนะครับ รายได้จะมาจากค่าคอม ค่าจ้างพิเศษครับ หรือแม้แต่ขายของเก่าเนี่ย ก็จะขายได้ราคาดีนะครับ จุดที่เสี่ยงมากคือความใจเร็วของคุณนะครับ อารมณ์อยากซื้อ อยากจัด อยากอัปเกรดนะครับ แนะนำนะครับ ให้ซื้อของที่ช่วยทำให้คุณทำงานไหลลื่น ซื้อของที่ทำให้คุณสบายใจ ซื้อของที่ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงของคุณที่มันจำเป็นจริงๆนะครับ ถ้ายังไม่ได้จำเป็นนะครับ หรือไม่มีเหตุผลมารองรับเนี่ย ผมแนะนำให้เลี่ยงไปก่อนนะครับ เก็บเงินนะครับ ไว้ใช้ตอนฉุกเฉินดีกว่า ส่วนดวงด้านความรักครับ ไม่ต้องห่วงนะนะครับ มีให้ชื่นใจแน่นอนนะครับ แต่คุณต้องดูจังหวะให้ดีๆนะครับ โดยเฉพาะคนโสดครับ จะมีคนเข้ามาแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อาจมาจากกลุ่มเพื่อน หรือมาจากการเดินทางนะครับ คนคนนั้นเนี่ยที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะพูดตรงนะครับ กระแทก ใส่ใจนะครับ ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมนะครับ ถ้าคุณยังไม่พร้อมนะครับ ผมแนะนำให้ค่อยๆค่อยๆขยับตัวออกมานะครับ แต่อย่าปิดใจจนเกินไป ไม่งั้นคุณอาจจะเสียของดีๆไปได้นะครับ เขาบอกว่าบางทีเราเห็นครั้งแรกเนี่ย เราอาจจะยังไม่รู้หรอกนะครับ ว่าเขาเป็นคนที่ใช่หรือเปล่า ว่าเขาเป็นคนที่จะมาเติมเต็มให้เรามีความสุขหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เราจะรู้ได้เลยคุณต้องเปิดใจนะครับ เปิดใจให้กว้าง แล้วลองคบดูนะครับ ลองดูว่าเขาใช่สำหรับคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็แค่ถอยออกมาห่างๆนะครับ ส่วนท่านไหนที่มีคู่แล้วนะครับ จะมีโอกาสเดินทางครับ หรือวางแผนสิ่งใหม่ๆร่วมกันนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าคุณรู้จักฟังนะครับ ฟังแบบไหนฟังโดยไม่ตัดสินนะครับ ฟังให้จบก่อน ค่อยตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไปนะครับ เติมความอบอุ่นด้วยการทำอาหารด้วยกันนะครับ เขาบอกว่าการที่เราได้ทำอะไรร่วมกันเนี่ย มันจะเป็นความทรงจำที่ดี มันจะทำให้คุณและเขานะครับผูกพันกันมากขึ้นนะครับ ลองซื้ออาหารนะครับ ซื้ออะไรก็ได้นะครับ อาหารของหวานอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วชวนกันมาทำนะครับ ทำอาหารร่วมกันนะครับ แล้วกินด้วยกันนะครับ จะทำให้คุณมีความสุข ทำให้ความรักคุณแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือลองซื้อของนะครับ ซื้ออุปกรณ์ ผ้าปูเตียงนะครับ หมอนคู่นะครับ โคมไฟหัวเตียงนะครับ หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันมาตกแต่งห้องเนี่ยนะครับ ทำให้ห้องนอนคุณนุ่มขึ้นนะครับ ทำให้ห้องนอนคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับ จริงๆมันมันถามว่ามันสำคัญไหมเรื่องห้องนอนมันก็สำคัญนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะครับ และจะทำให้ความรักดีๆเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนสุขภาพครับ อยากให้ระวังในเรื่องของระบบขับถ่ายและออฟฟิศซินโดรมนะครับ โดยเดือนนี้นะครับ อาการหลักของคุณคือปวดหลัง ปวดข้อบ่าไหล่นะครับ และปวดท้อง การปวดท้องจะมาจาก คุณทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับ แนะนำให้กินอาหารที่ดีต่อระบบลำไส้ แล้วก็หาเวลาเดินนะครับ เดินยืดเส้นยืดสายบ้างนะครับ จัดที่นั่งทำงานนะครับ ให้ถูกหลักจะช่วยคุณได้มากขึ้นนะครับ ผมแนะนำนะครับ ลองซื้อหมอนรองหลังนะครับ ที่วางเท้า ชุดชง ชาสมุนไพรนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ตกแต่งบ้านนะครับ น้ำหงน้ำหอม พนงพนวมหมอนนะครับ อะไรต่างๆที่ทำให้คุณนอนสบาย ทำให้คุณแบบไม่ปวดไม่เมื่อยนะครับ ลองหาซื้อมาใช้นะครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับ ที่หลายๆคนมองข้ามนะครับ การที่เราทำที่ที่เรานั่งนานที่สุด เช่นออฟฟิศ ลองทำให้คุณนั่งสบาย นะครับ ถ้าไม่สบายไปซื้ออะไรมาเสริม ที่บ้านคุณต้องนอนสบาย คุณต้องกินอิ่มนอนหลับ แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะไม่เครียด คุณจะไม่ป่วย ไม่เมื่อย ไม่ปวด ไม่คอ ไม่บ่า ไม่ไหล่นะครับ อันนี้ลองดูนะครับ อย่ามองข้ามนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนคุณเลยนะครับ คุณอย่ารีบตัดสินคนจากความรู้สึกชั่วคราวนะครับ มีคนบางคนนะครับ ที่คุณรู้สึกว่า ไม่ถูกชะตานะครับ มองยังไงก็ไม่ถูกชะตา แต่คุณอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะครับ เพราะเขาอาจเป็นคนที่จะมาช่วยเปิดประตูดวงให้คุณในอนาคตก็ได้ มองให้ลึกกว่าคำพูดครับ มองไปถึงใจ แล้วคุณจะไม่เสียโอกาสดีๆไป ถ้าท่านไหนบอกว่าโอ้โหอยากดวงดีกว่านี้ อยากเด่นอยากดังอยากเสริมดวงให้เฮงให้ปังมากกว่านี้ ไม่ยากครับ สีมงคลของท่านจะเป็นสีแดงอมส้ม สีเทาเข้ม สีเหลืองทอง เลขนำโชคจะเป็นเลขสาม เลขเจ็ด เลขเก้านะครับ เคล็ดลับอีกทางหนึ่งลองหาภาพม้า หรือของตกแต่งที่สื่อถึงการเคลื่อนไหวนะครับ วางไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จะทำให้คุณนะครับ มีเงินมีทองไหลเข้ามาเยอะมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะรายได้หลักรายได้เสริมก็จะเข้ามานะครับ ที่สำคัญเลย อย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาครับ ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุขนะครับ แล้วดวงคุณจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะมีแต่คนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ปีมะเมียนะครับ ถ้าผมเปรียบเทียบก็จะเหมือนม้าใช่ไหมครับ เขาบอกว่าม้าเนี่ย ที่มันวิ่งได้ไกลเนี่ยไม่ใช่เพราะขาเขาแข็งนะครับ แต่เป็นเพราะว่าม้าเนี่ยเขารู้ว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ เดือนนี้คนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยนะครับ คุณมีเป้าหมายแล้วนะครับ ขอให้คุณวิ่งต่ออย่างมั่นใจครับ อย่าท้อ สู้ต่อไปนะครับ แล้วโชคจะวิ่งมาหาคุณ อย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อรับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ